สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็ จะมาซ่อมเครื่อง ไอโฟน สิบสอง Pro Max ชาร์จแบตไม่เข้านะครับทุกคน เราจะมาดูกันว่าเป็นที่อะไรเกิดจากอะไรลูกค้าว่าแบตหมดแล้วชาร์จไม่เข้าไปเลย แล้วตอนนี้เครื่องก็เปิดไม่ติด เราก็จะมาไล่ๆดู เนี่ยผมก็เสียบเข้าไปแล้วก็ไม่เข้า แต่จากที่สันนิษฐานนี่ผมว่าจะน่าจะเป็นที่ตูดมากกว่า เดี๋ยวผมจะส่องตูดให้ดูทุกคน เหมือนตูดมันแบบว่าเสียบสายชาร์จเข้าไปแล้วมัน มันไม่สนิทอ่ะ มันไม่สุดอ่ะเนี่ย เห็นไหมทุกคนมันเหมือนมีอะไรอุดอยู่อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองอ่าทำความสะอาดดูนะทุกคน มันมีขี้อะไรอุดอยู่หรือเปล่า เนี่ยมันเหมือนเศษดินเศษผ้า เศษสำลีอะไรอย่างเงี้ยเศษฝุ่นละอองอะไรนะ เนี่ยทุกคนดูนะ ทำความสะอาดนะเนี่ยเนี่ย เห็นไหม มีขี้ดินอุดอยู่อะทุกคน ผมว่าสาเหตุอ่ะเกิดจากตัวนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวผมทำความสะอาดล้างๆดีๆผมก็จะชาร์จแบตดูนะทุกคน แบบมันเป็นเศษดินเศษอะไรเล็กๆที่เราสะสมมาแต่ละวันแต่ละวันทุกวันน่ะที่จะติดอยู่สายชาร์จติดอยู่อะไรเราไม่ทำความสะอาดไง เราเสียบไปแล้วมันก็ ทำให้ดินทำอะไรอุดๆเข้าไปด้วย จะเสียบเข้าไปนะทุกคนตอนนี้แบตลูกค้าหมดเลย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลย เดี๋ยวรอก่อนทุกคน เดี๋ยวผมดูที่อะแดปเตอร์น่ะ มันมานะทุกคน เนี่ยเห็นไหมทุกคนเข้าละ ไม่ได้ยากเลยนะทุกคนซ่อมอ่ะแค่นี้แหละ ถ้าไปร้านซ่อมอ่ะ เขาอาจจะบอกว่าเอ้ยตูดเสียเปลี่ยนตูดอะไรเงี้ยที่จริงอ่ะเราทำเองได้ที่บ้านนะ เบื้องต้นอ่ะเราต้องดูที่ตูดก่อนว่ามีอะไรอุดไหมเราต้องซ่อมเบื้องต้นก่อน ถ้าว่าซ่อมเบื้องต้นไม่หายทำความสะอาดแล้วไม่หายแล้วค่อยไปให้ที่ร้านดูนะทุกคน เผื่อเราจะไม่ได้เสียตังค์เยอะ อันนี้ก็รอไปก่อนนะทุกคน รอดูว่าแบตจะขึ้นหรือเปล่า ถ้าใครอยากมาซ่อมกับผมก็มาซ่อมได้นะทุกคนอยู่ที่ไอ้โลตัสพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรา เนี่ย ที่อะแดปเตอร์มันขึ้นแล้วทุกคน สองจุดสามสิบ แล้ววิ่งปกติปกติมันศูนย์ศูนย์ไงที่เราชาร์จตอนแรกอะ แต่มันมาแล้วแต่เราก็รอก่อนรอให้มันได้สักหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันถึงจะขึ้นโลโก้ขึ้นมาทุกคน รอดูไปเรื่อยๆ อ่ะทุกคนมาละขึ้นโลโก้ละ ง่ายไหมทุกคน นี่เราก็รอมันติดอ่ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับทุกคน ผมก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่ามันก็ได้ละ ให้ทุกคนไปลองนำไซต์ดูนะครับทุกคน ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย ฝากจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามผมด้วยนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ครับ ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย